เรียบร้อยดีฮะหน่งเรียบร้อย
ตั้งแต่ปีใหม่มานี้ไม่มีอะไรผิดพลาดเลย
ตาเตอที่ดูเพื่องานแท้ๆ
เรียบร้อยเวลาเต้นก็มีแต่รอยยิ้มให้ท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
จังหวะสเต็ปได้หมด ใช้ได้
แม่เต้นอย่างนี้น่าถอยฮุนไดให้สักคัน
เมียยังนั่งแท็กซี่อยู่เลย
อย่าเชื่อฉัน
ด้วยวิธีไหน
ถือถาดเอาไว้ครับ
ถือถือถาดเอาไว้
ถือถาดเอาไว้อ่า
คนจัดการ
อยู่ฝั่งนู้นนะสองคนนะอย่างนี้เป็นต้นเพราะถ้าเกิดเชื่อฉันจะโดนอ่าคุณเท่งจะขยับถาดไปซ้ายหรือขวาก็ได้คุณโหน่งต้องสะบัดหน้าไปตรงข้ามอย่าเชื่อฉัน
คนละทางคนละทาง
อ่า เลือกคู่กันนะหนึ่งสองสามลุยนะครับไปตกลงใครเลือกใครเนี่ยใครเลือกใครอยู่
อ่ะ ไปแล้วค่ะ
นี่คิวคู่พี่
โอ้ยอย่าจับไหล่มันร้อนเนี่ย อะไรอะไรแล้ว
คุณเป็นคุณเป็นพวกเดียวกัน
นี่นะเมื่อก่อนตบเนี่ยมันก็ไม่ว่าอะไรนี่ตบมันสวนเลยอ่ะ
ตบยังไงเขาตบยังไง
เนี่ย
ยังไงพี่ผมไม่เห็นเลย
ตบไงตบไง
เมื่อกี้ตบนี่เขาก็ไม่ว่าอะไร
หัวแดงเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ทำไมตบปุ๊บสวนปั๊บเลยไอ้โหน่งไปไหนหม่ำเคลียร์หน่อยดิ มันเป็นอะไรไอ้โหน่งอ่ะ
ไปตบเขาทำไมล่ะไปตบเขาทำไมหนูไปตบเขาทำไมอ่ะ
ไม่
เออเมื่อกี้มัน
เอาไงอ่ะ
เรียกเรียกเรียกเขาพี่ป่ะล่ะเรียกเขาพี่ป่ะล่ะ
แล้วก็สวน เรียกพี่ไง
นี่ไปตบเขาทำไม
เอาเขาตบผมก่อนผมก็ตบสวนไงเขาก็ตบพี่อ่ะเอาสวนไหม
เขา ไม่ แต่คุณอยู่ทีมเดียวกันนะคุณเลือกก็ยังคุณเลือกก็ยัง
ผมไม่เลือกมาแล้ว
อ้าว
อ้าว
ผมเลือกหม่ำแล้ว
กล้องบังบังกล้อง
นี่เขาไม่ได้ตกลงตกลงใครจับคู่เสร็จแล้วใช่ไหม
เฮ้ยถ้าคู่กับคุณหม่ำมันสบาย
เนี่ยคู่ผม
เวลาหลอดไฟที่บ้านเสียนะไม่ใช่ใช้กระไดเหยียบตรงนี้เขาขึ้นไป
เมื่อกี้นี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เลยนะ
ไปดึงเขาทำไม
โอ้ตาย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 
ไปดึง
หมดกันชีวิตที่สะสมที่สะสมมาไม่ต้องขอโทษปลดครับ ถ้ากันขนาดนี้เล่นดี
เดี๋ยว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 นี่ไม่ใช่รายการทำกับข้าวอะไรนะฮะ
มันไม่แรงจริงคุณปัญญาพักนี้ผมโดนหนักเลยดึงผมมาต่ำอยู่เลยทั้งที่ผมพีคสุดๆแล้วอะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรานักแสดงแล้วกัน
ไม่ต้องตกลงจับคู่กันหรือเปล่าเนี่ย
คุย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 กันรักกันเหมือนเดิม
คู่กันนะคู่กัน
ปัญญากับเรนู
โอเคโอเคโอเค
อืม
อ่า
รักกันเหมือนเดิม
พี่ได้สูงมากเลย มาตกลงทำไมคู่กันคุณเท่งตกลง คุณเท่ง คู่กันนะคู่กันนะ รักกันรักกัน โอเคห้าครั้งนะฮะ
มันหลอก
เอาให้ได้พร้อม พี่ตุ๊กกี้เล็งเลย อะไรนี่มีเพลงอนุรักษ์ไทยด้วย
ไม่รู้จักระวัง พี่เฮงพี่ตั๊กพี่ตั๊กไม่รู้จักระวัง
อะไรกันเนี่ยเขาทำอะไรกันเนี่ย
จริงมัน
อ๋อ
ต้องมีอย่างนี้
มันปกติ
ปกติเลยเหรอพี่
เลย
ไม่จริงมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่กางเกงในพี่เก่าเก่า